วันนี้เรามาทำผัดวุ้นเส้นหมูสับกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ แช่วุ้นเส้นในน้ำอุ่น น้ำมันร้อน ผัดหมูสับจนสุก ต้นหอมขิงกระเทียมพริก ถั่วบด1ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือ ผงปรุงรส วุ้นเส้น ต้มด้วยไฟแรง 2-3 นาที โรยต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดวุ้นเส้นกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ใส่ซีอิ๊วดำในวุ้นเส้นที่ลวกแล้ว น้ำมัน1ช้อนผสมให้เข้ากัน น้ำมันร้อน เทไข่3ฟองลงไป ผัดจนสุก นำออก ต้นหอมกระเทียมพริกแห้ง ผัดจนมีกลิ่นหอม จากนั้นใส่ถั่วงอก กะหล่ำปลี ผัดให้เข้ากัน ใส่วุ้นเส้น ไข่คน กุ้ยช่าย เกลือผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากันโดยใช้ไฟแรง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดมะเขือเทศใส่ไข่กันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไข่3ฟองตีให้เข้ากัน ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม ซอสมะเขือเทศ เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาล แป้งน้ำ1ช้อน คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเทไข่ลงไปผัด พอสุกตักออกพักไว้ ใส่มะเขือเทศลงไปผัดจนสุก ใส่ไส้กรอก ไข่ เทซอส ลงไป คนให้เข้ากัน โรยต้นหอม เคี่ยวด้วยไฟอ่อนสักพัก พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดผักรวมกุ้งกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ เติมน้ำมันปรุงอาหารลงในน้ำ เทผักรวมลงไปลวก ใส่ถั่วลันเตาเล็กน้อย ผักสุกตักออกพักไว้ ใส่กุ้งลงในน้ำมันที่ร้อนแล้วผัด จากนั้นใส่ผักลวกลงไป เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันด้วยไฟแรง ตักใส่จาน ตกแต่งเป็นรูปสับปะรด พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดผักกาดดองกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ น้ำมันร้อน ใส่หมู3ชั้นลงไปผัดจนสุก พริกกระเทียม ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ผักกาดดองลงไป เกลือผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากัน โรยใบกระเทียม ผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดถั่วฝักยาวหมูสับกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นถั่วฝักยาวเป็นชิ้นเล็กๆ หมูสับ ต้มน้ำในหม้อ เติมเกลือ น้ำมัน ลวกถั่วฝักยาว2 นาที นำออก ใส่น้ำมันในกระทะ ผัดหมูสับจนะสุก พริกกระเทียมขิง ไวน์ปรุงอาหาร ซีอิ๊วดำ ผัดจนมีกลิ่นหอม ถั่วฝักยาวลวก ซีอิ๊วขาว1ช้อน ซอสหอยนางรม เกลือ ผงปรุงรส ผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดถั่วฝักยาวหมูสับกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นถั่วเป็นชิ้นเล็กๆ น้ำเดือดเติมเกลือ น้ำมัน1ช้อน ลวกถั่วฝักยาว1นาที นำออก ใส่หมูสับลงไปผัดจนเปลี่ยนสี กระเทียมพริก ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากัน ใส่ถั่ว ซีอิ๊วขาว1ช้อน ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดถั่วฝักยาวกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นถั่วออกเป็นส่วนๆ ทอดด้วยไฟปานกลาง ทอดจนถั่วฝักยาวนิ่ม นำออกพักไว้ กระเทียมพริกแห้ง ผัดจนหอม ใส่ถั่วทอดลงไป เกลือผงปรุงรสน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชูหมัก ผัดให้เข้ากัน โรยงาขาว พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดถั่วงอกกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ น้ำมันร้อน ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดจนสุก พริกขิงกระเทียม ผัดให้เข้ากัน ใส่ถั่วงอก ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือ พริกไทย ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากันด้วยไฟแรง ใส่ต้นหอม ผัดจนมีกลิ่นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดดอกกะหล่ำกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นดอกกะหล่ำเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ถั่วบด1ช้อน ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสนึ่งปลา ผงปรุงรส ผสมให้เข้ากัน น้ำมันร้อน ใส่หมูสามชั้นลงไปผัด กระเทียมพริกแห้ง ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ดอกกะหล่ำ ผัดด้วยไฟปานกลาง ผัดจนนิ่ม จากนั้นเทซอสลงไป โรยใบกระเทียม ผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำผัดกะหล่ำปลีเส้นเล็กหม่าล่ากันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ กะหล่ำปลีหั่นฝอย เส้นเล็กหม่าล่าแช่น้ำอุ่น ซีอิ๊วดำเล็กน้อย น้ำมันผสมให้เข้ากัน น้ำมันร้อน ใส่ไข่ลงไปผัด สุกนำออกพักไว้ ต้นหอมกระเทียมพริก ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่กะหล่ำปลีแครอท ผัดให้เข้ากัน เส้นเล็กหม่าล่า ไข่ เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ